นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตชยมังคโลนะโมโพธิสัตโตชยมังคโล นะโมโพธิสัตโตชยมังคโล นะชาลีติรัชตะสุวนังสัมมาอรหังเอหิอุอากะสะ สัตสีจาปันมะพนะนะโมพุทธายะนะชาลีติรัชตะสุวนัง สัมมาอรหังเอหิอุอากะสะสัตสีจาปันมะพนะนะโมพุทธายะ นะชาลีติรัชตะสุวนังสัมมาอรหังเอหิอุอากะสะ สัตสีจาปันมะพนะนะโมพุทธายะ นะชาลีติรัชตะสุวนังสัมมาอรหังเอหิ อุอากะสะสัตสีจาปันมะพนะนะโมพุทธายะ นะชาลีติรัชตะสุวนังสัมมาอรหังเอหิอุอากะสะ สัตสีจาปันมะพนะนะโมพุทธายะ นะชาลีติรัชตะสุวนังสัมมาอรหังเอหิอุอากะสะ สัตสีจาปันมะพนะนะโมพุทธายะ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปตาปัจเจกานัญจะยังพลังอรหันตานัญจะ เตเชนะรักขังพันธามิ สัพพโส สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตา สัพเพปุคลาสัพเพอัตตภาวาปริยาปนาสัพพาอิทิโยสัพเพปุริสาสัพเพริยาสัพเพอนริยา สัพเพมหาเทราจะมหาโพธิสัตตาจะ เทราจะมัชฌิมาจะนวกาจะสมณเณราจะอุปาสกาจะอุปาสิกาจะ สัพเพเทวาสัพเพมนุสสาสัพเพวินิปาติกา อเวราโหนตุ อัพยาปชาโหนตุอานีคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุเจวะทุกขาจะปมุจจันตุยถาลัทธสัมปัตติโตจะ มาวิคัจฉันตุ อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตะโย